ได้เวลาที่เมืองทองทีวีของเราจะพาคุณผู้ชมมาดูภาพบรรยากาศการ training การฝึกซ้อมของขุนพลกิเลนผยองณสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมนะครับก่อนที่วันพรุ่งนี้เสาร์ที่ 23 ตุลาคมจะเปิดธันเดอร์โดมสเตเดียมแห่งนี้นี่แหละครับต้อนรับการมาเยือนของทีมโปลิศเทโรช่วงเวลา 18 นาฬิกาตรงนะครับ ขุนพลกิเลนผยองแน่นอนในส่วนของผู้เล่นที่ติดโทษแบนแน่ๆนะครับมาโกบาลินีเนี่ยใบแดงจากนัดที่แล้ว ก็จะไม่สามารถลงสนามได้ในเกมนี้แบบอัตโนมัตินะครับเนี่ยกองหลังหายไป1นะครับและต้องเช็คอาการบาดเจ็บของพี่บอลบุญทวีเทพวงศ์อีกด้วยละครับหลังจากนัดที่แล้วขาบวมปูดเลยนะฮะข้อเท้าแต่ไม่ต้องห่วงครับตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ยมีทั้งพี่ต้าสุพรปินักคาตาโพเจสซี่เคอร์รันนะครับหรือจะบอกไปพี่เม่นภูมินแก้วตาเนี่ยก็สามารถเล่นตำแหน่งนี้ได้ด้วยเช่นกันนะฮะหรือจะเป็นพี่เคนพี่ชายอุทราก็สามารถปรับสลับมาเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาได้ด้วยเช่นกันละครับก็ขึ้นอยู่กับโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้จะออกกันไหนจัดการทีมนะฮะส่วนตำแหน่งอื่นๆก็เรียกว่าพร้อมสำหรับการลงสนามในการเจอกับทีมโปลิศเทโรในวันพรุ่งนี้อย่างที่แอดบอกไปในคอนเทนต์ก่อนหน้านี้ศิษย์เก่าของโปลิศเทโรนะอยู่เมืองทองค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ต้นสมพรยศพี่ตาสุพรพี่โอ๊ตสรวิทย์พานทองพี่เอี้ยงธีรพลเยาะเย้ยพี่ก๊อฟอดิศักดิ์ไกรสอนนะฮะ FC หลายต่อหลายคนถามหาพี่โอ๊ตสรวิทย์พานทองแอดเชื่อว่าทริปกลางสัปดาห์นะฮะที่จะไป จังหวัดสุราษฎร์ธานีไปเยือนทีมนครศรีเนี่ยในฟุตบอล FA คัพรอบ 64 ทีมเนี่ย อาจจะมีชื่อพี่โอ๊ตสรวิทย์พานทองหนีไปด้วยก็ได้นะครับ เมืองทองกับโปลิศเทโรเคยเจอกันช่วง pre-season นะครับ อุ่นเครื่องกันไปก็แบบต้องบอกว่าคู่คี่สูสีนะครับบอลสมัยใหม่ของพี่อ้นรังสรรค์นะครับโค้ชของทีมโปลิศเทโรเนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นคล้ายๆกับเมืองทองนี่แหละครับเพียงแต่ว่าระบบของแต่ละทีมใครจะลงตัวเร็วมากน้อยกว่ากันนะฮะ แฟนคลับกิเลนผยองก็อย่าลืมมาให้กำลังใจกันด้วยนะครับ 25% ณ สนามธันเดอร์โดมสเตเดียมในวันพรุ่งนี้นะครับมาให้กำลังใจกันด้วยก็แล้วกันออกใครอยากจะมาซื้อเสื้อเติร์ดคิดสีที่ 3 วันพรุ่งนี้นะฮะสีชมพูให้โลกนี้เป็นสีชมพูนะฮะ <laughs> ก็สามารถที่จะจับจองเป็นเจ้าของได้นะครับอาจจะมีจำนวนจำกัดนะครับแต่คิดว่า 25% ที่มาสนามในวันพรุ่งนี้ถ้าทั้งหมดซื้อเนี่ยมีพอนะฮะมีพอสำหรับการจัดจำหน่ายนะครับส่วนการสั่งซื้อผ่านระบบโซเชียลออนไลน์ก็เดี๋ยวตามกันใน week ถัดไปนะครับตอนนี้เกม งานหลังบ้านกำลังจัดการอยู่แล้วเดี๋ยวแอปต่างๆไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee JD Central นะฮะ Shop 24 เนี่ยเดี๋ยวตามมาอย่างแน่นอนละครับไม่ต้องห่วงนะฮะสำหรับแฟนคลับเมืองทองที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับได้ชุดแข่งขันเมืองทองของเราไปกอดไปใส่เท่ๆในหน้าหนาวแบบนี้ได้อุ่นใจอย่างแน่นอนละครับอ่ะขอให้ขุนพลกิเลนผยองพักผ่อนค่ำคืนนี้อย่างเต็มอิ่มนะฮะนอนเร็วๆนอนเยอะๆนะฮะวันพรุ่งนี้จะได้เฟรชสดชื่นนะครับเล่นฟุตบอลแบบไม่เครียดนะฮะซ้อมมาอย่างไงก็เล่นอย่างนั้นนะครับเล่นฟุตบอลให้มีความสุขต่อหน้ากองเชียร์เมืองทองของเรากันนะครับ